ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarZone วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์คลาสสิกระดับตำนานจากยุค 70 ที่ยังคงตราตรึงใจสายคลาสสิกทั่วโลก Datsun 510 ปี 1970 รถยนต์ที่ได้รับฉายาว่า BMW แห่งญี่ปุ่น ด้วยดีไซน์เรียบแต่มีสไตล์สมรรถนะเกินคาด และราคาที่จับต้องได้ทำให้กลายเป็นรถขวัญใจนักขับและนักสะสมทั้งในยุคสมัยนั้นและจนถึงปัจจุบัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Datsun 510 รุ่นปี 1970 มาพร้อมกับสไตล์ทรงกล่องที่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้ากลมคู่เส้นสายที่เรียบง่ายแต่เฉียบคม ให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นใจ ตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ประตู 4 ประตู และวากอนซึ่งในแต่ละแบบก็ให้ความรู้สึกคลาสสิกในสไตล์ที่ต่างกัน รุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีความใกล้เคียงกับรถยุโรปในยุคนั้น โดยเฉพาะ BMW 1600 ที่ถือเป็นแรงบันดาลใจด้านดีไซน์ ตัวรถมีมิติกระทัดรัดแต่ดูแน่นและลงตัวมากไฟท้ายทรงเหลี่ยมและฝากระโปรงท้ายที่เปิดกว้างทำให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แม้จะเป็นรถอายุเกิน 50 ปีแต่หากดูแลดีๆ Datsun 510 ยังคงความเงางามของสีตัวถังและความเนียบของโครงสร้างได้อย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะหากมีการปรับปรุงและฟื้นฟูใหม่ เช่นการพ่นสีใหม่การใส่ล้อแม็กแบบเรโทรหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบ LED ที่ยังคงรูปทรงเดิมไว้ก็ยิ่งเพิ่มความโดดเด่นและดูทันสมัยแบบย้อนยุคเข้าไปอีก ในด้านสมรรถนะ Datsun 510 ปี 1970 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรรหัส L16 4 สูบแถวเรียงให้กำลังสูงสุดประมาณ 96 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 4 สปีดซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกมาก การควบคุมพวงมาลัยยังเป็นแบบแมนนวล แต่ให้ความแม่นยำดีเมื่อวิ่งในความเร็วปกติ จุดเด่นของรถรุ่นนี้คือช่วงล่างแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ซึ่งถือว่าเหนือกว่าคู่แข่งในยุคเดียวกัน ช่วยให้เกาะถนนได้ดีขับเข้าโค้งได้มั่นคงและมีความนุ่มนวลกว่าเดิมทำให้กลายเป็นที่นิยมในวงการแข่งรถแรลลี่ในยุคนั้นอย่างมาก ด้านความเร็วสูงสุด Datsun 510 สามารถทำความเร็วได้ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถขนาดเล็กในยุค 70 แม้จะไม่ได้เร็วแรงแบบรถสปอร์ต แต่การเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาประมาณ 12-13 วินาทีนั้นก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการขับใช้งานทั่วไปหรือวิ่งในทางหลวง ด้วยโครงสร้างตัวถังที่เบาและแรงบิดที่เพียงพอทำให้การขับขี่ให้ความรู้สึกเร้าใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Datsun 510 จัดว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับมาตรฐานในยุคนั้น โดยมีอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-13 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และการดูแลเครื่องยนต์ แม้จะไม่ได้ประหยัดเท่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆแต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ในชีวิตจริง โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่รักในรถคลาสสิกและไม่ได้ใช้ขับทุกวัน สำหรับราคาปัจจุบันของ Datsun 510 ปี 1970 มีความแตกต่างกันไปตามสภาพรถและการปรับแต่ง ถ้าเป็นคันเดิมๆสภาพเดิมจากโรงงานราคาจะเริ่มต้นประมาณ 180,000 ถึง 300,000 บาทสำหรับคันที่ผ่านการฟื้นฟูอย่างดีหรือมีของแต่งหายาก ราคาสามารถขึ้นไปถึง 400,000 ถึง 600,000 บาท หรืออาจสูงกว่านั้นหากเป็นรถนำเข้าจากต่างประเทศหรือรุ่นพิเศษ เช่นรุ่น Bluebird SSS ที่เป็นเวอร์ชันสมรรถนะสูงของซีรีส์นี้ ซึ่งมีเครื่องยนต์แรงกว่าและภายในตกแต่งพิเศษ จุดที่น่าประทับใจของ Datsun 510 คือความเรียบง่ายในการบำรุงรักษา อะไหล่ยังพอหาได้ทั้งในไทยและนำเข้าจากญี่ปุ่น และกลุ่มคนรักรถรุ่นนี้ก็มีจำนวนไม่น้อย ทั้งในไทยและต่างประเทศทำให้มีชุมชนและแหล่งความรู้ในการดูแลรถรุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง เหมาะสำหรับคนที่รักการแต่งรถและการเก็บรถคลาสสิกเป็นอย่างยิ่ง โดยรวมแล้ว Datsun 510 ปี 1970 คือรถยนต์ที่รวมเอาเสน่ห์ของความเรียบง่าย สไตล์ย้อนยุคและสมรรถนะที่เกินตัวเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในด้านดีไซน์การขับขี่หรือราคาที่จับต้องได้รถคันนี้คือเครื่องพิสูจน์ถึงความตั้งใจของวิศวกรญี่ปุ่นในการสร้างรถที่มีคุณภาพในราคาที่เข้าถึงง่าย และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับรถยนต์สมัยใหม่หลายรุ่นจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับชมช่อง CarZone หากคุณเป็นคนรักรถคลาสสิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถหายากและรถในตำนานแบบนี้ในตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี